นมัสการครับผมอาจารย์ครับ
สาธุสาธุ
คำว่าเยี่ยมไม่ยามพระอาจารย์ย่ำแรงๆครับผม
เนี่ย
มาขอน้อยน้ำดีครับมื้อนี้ไม่มีเหล้าพร้อมครับมื้อนี้ครับ
โอ้ โอ้เล่าพร้อมเฮ้ย
มื้อว่านเบงไหนครับ
ว่าน่ะเขาสอง
ว่านกับเขาสองน้อย
12กับ42มื้อนี้เขาสองเลยไหม
เอามื้อนี้กับเขาแล้ว
ได้แล้วถือแล้ว
สองน้อยแล้วบอกครับมื้อนี้ก็ได้
ถือแล้วสองน้อยแล้ว
เขาน้อยยังไงครับมื้อนี้
96กับ93
น้อยกาซาดบอกครับที่ออกไปแล้ว
กาศาสตร์กับพี่กาอาศาสตร์กับเฉพาะกิจ
เขาทั้งสองน้อยเลย
เขาทั้งสองน้อยเลยไหม มือนี่
โอ้ระวังเด้อเลขชุด เลขสามตัวเราก็ตัดเป็นหกหางไปครับพร้อม
แม่น
มาได้คือได้ทุกหน่อย
ในทุกน้อยว่าผมว่าทั่วไป
ขับน้อยทั่วไปเลยทุกน้อยเลยแล้วก็
แม่น
ถ้าเป็นวันจันทร์พุธศุกร์นี่ เล่าได้พร้อม
เล่าได้พร้อม
เลขชุดเดียวกันนี่ล่ะ
มือนี่เลยมือนี่เลขผ้าไปเน้นๆเลย36กับ35เล่า เพราะว่า735เลขมือผ้าไป
ครับ
ว่าที่เขียน736วัด735
สามตัวนี้คือ736มันบ่ครับ
แม่น เลขมือผ้าไป735
นอยลาววันนี้736
735
ฮะ735คือ736แท้ครับ
736ตัวแท้มัน
ตัวแท้คือ736ถ้าสมมุติว่าตัด2ตัวก็จะเป็น73 76แล้วก็36
แมนแมน แมน
แล้วก็
ขันมักปีนกับ39คือผมถือแล้วนะ
ถ้ามักปีนกับ39พร้อมอย่าลืม6กับ9ตัวเดียวกัน
แต่ว่ามัน 6 กับ9ตัวเดียวกัน
ไปได้ทั้งน้อยทั้งลาววันนี้
แมนแล้วก็มาเอา
อ๋อ
96อีก
ครับ
96ผมบ่กลับนี่ยังถืออยู่บ่กลับ
<laughs>
96คือเรา
เลขมือผ้าไปคือ35
35
ครับเลขมือไปคือ35เนาะ
นี่ล่ะเล่ามันสิมาแบบนี้ล่ะผมว่า
ครับ โอ้
เด็กเพื่อนบ้านเฮา
ยคือ เข้าสู้มือ
เขาซุมือแม่นมือว่าเขากันเลี้ยอกเลี้ยใจนี่ตนมูเพิ่นเบิ่งทางซ่อง
ครับ
ไปได้น้ำสางสองมือเลขผมว่าเขาสองมือแต่ไปได้น้ำสางสองมือคือเขา
อืม
ว่าข่อยนี่ตนมันผู้เพิ่นซื้อน้ำข่อยโอ้ยมึงอีเข้าตัวกูเฮ็ดรถจักตัวนึงก็บ่เข้า
ครับ
ก็ได้สูสีหะเฮิ่มขึ้นมาล่ะ
ครับ
ก็บ่ได้หลายกับมันเขาน้ำเพิ่นเนาะ
ครับ
โอ้ยผมว่าจิมาเข้าตัว
<laughs>
อีให้ผู้มันซื้อได้น้ำเพิ่นดีใจแน่ก็บ่ผมว่าหั่นนะ
ครับ โอ้ยแต่ว่าก็ดีใจอยู่ดอกครับผมอาจารย์เพราะได้ค่าอาหารแมวอาหารหมาเนาะ
โอ้ยการนี่ล่ะแนวกินใส่เพี้ยนตลอด
เอ้า ฮะ
น่ากินใส่เพี้ยนได้หยังก็ตลอดด้วยกันนั่นล่ะ
อ๋อแนวกินใช้เพศน้ำ
ร่วมกันไปเรื่อยเพราะว่าวัดเฮามุ้ยไม่ออกมามันไกล
ครับ
บ่มีกินนิมนต์
เดี๋ยว เล่าเรื่องอัน อาหารแมวมี FC เพิ่นฝากมา ซอยค่าอาหารแมวพระอาจารย์500ครับผม
โอ้สาธุสาธุ
คุณปิ่นปินัท เพิ่มผลว่านามสกุลเพิ่นคือเป็นผมจำถือว่าเอาจังไรถ้าผิดกับขอโทษขออภัยนะครับคุณปิ่นปินัทซื้อถือกี่ดอกครับ
ครับ โอ้ครับ
นะครับเพิ่นว่า ซอยค่าอาหารแมวอาจารย์ว่าสันโอ้ยคือเลี้ยงหลายคักแถแมวเลย
เขาเจ้าเอามาปล่อย
สาธุเด้อครับอนุโมทนาสาธุน้ำเพลินครับผมเอามอบให้อาจารย์ไว้
แค ป สาธุสาธุ
ครับ
อันนั้นมาเด้อแคปไล่มาเนี่ยอยู่ไทยเบิ่ง
<laughs> ทายแมวบ่ <laughs>
ไทยแมวให้เบิ่ง ลายดิบ่มันเพิ่
คือแมวนี่บ่แม่นว่าพระอาจารย์หาแมวมาเลี้ยงนี่ครับ
น
คนเอามาปล่อยวัดเอาแมวมาปล่อยวัด
คนออกมาปล่อยวาดคนออกมาปล่อย ก็ซื้อว่าอาหารที่กินซุมื้อ โซนพี่โซนพี่โซนหุ่นเนาะเป็นกลุ่มไหนกลุ่มมันที่ไปหากันบ่ได้กัดกันมื้อนึงมื้อนึง
ปลาทูมือละจะเข่งเหรอครับ
ปลาทูนี่มื้อละ400
ครับเฉพาะค่าปลาทูมือละ 400
เป็นปุ่มเลยเห็นบาทมาขี่รถเขาไปซื้อเป็นปุ่มแต่ละมือ
<laughs>
กับบุญเป็นนางดอกเขาเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลเนาะ
ครับผม
เขาเฮ็ดบุญมันก็ได้บุญนั่นล่ะ ให้มันกินมันก็นี่ตัวนี้มันกินมื้ออิ่มบ่เต็มมันก็บ่อยากนอนนี่
ครับ
คนคือคนเฮาอีหล่ะคันบ่อิ่มก็บ่อยากนอน
อืม ครับ
แล้วนี่ตัวมันต้องให้มันกินอิ่มกินเต็มทุกมื้อทุกมื้อ
ไม่ คือมาเฟียแถบบัดนี้
หุ่นนางสาวไทยไปทุกคน
<laughs> เอาอันนั้นก็ในส่วนของเล่าวกับน้อยมือนี้
แม่น
ก็ได้ไปแล้วบ้านนี้อาจารย์
แม่น
มาเว้าในส่วน เลขรัฐบาลไทยงวดวันที่1 เมษายนล่องมังดูครับ
โอ้
อันนี้ครั้งที่2นี่ที่ผมขอมา
บ่ทันได้พ่อบ่ได้พ่อความฝันมันบ่
แม่นมือแรกมานั่น
ผมว่ามันเจ้าไปแล้วแม่
มือบ่ครับมือแรกมาได้เลขทูบ ขอเลขทูบปูฤาษีนี่ครับ
เอามันคือมาข้องเดียวกันจังซี่บัดนี้
904นี่เด้เลขทูบ
กับความฝัน
ฮะ
มาข้องเดียวกันอยู่ดิ
มาข้องเดียวกันป่ะครับ
แม่นกับเลขทูปเอ้า แม่นเหรอวะ
เลขทูบที่ผมมามือแรก
แม่น
ขอปูฤาษีเพราะว่าอาจารย์ยังบ่ฝันก็เลยขอปูฤาษี
โอ้เอา จังซี่สิบอกความฝันสู่ฟัง
ครับ
ฝันว่าอันนี้เขาบ่ได้เบียดเบียนบ่ได้เขาบ่ได้เว้าผู้ใดเลี้ยงต้นไม้เนาะ
ครับ
เลี้ยงปูเลี้ยงงาเลี้ยงผู้ใดมาเฮ็ดเอาเลขเอาเบอร์เขาบ่ได้เว้าอันนี้
ครับ
บ่เรื่องความฝันคนเฮามันสิฝันไปไสก็ได้
ครับ
แม่นบ่ล่ะฝันว่ามีผู้ชาย5คนขึ้นมาหา ผู้ชาย5คนไม่นะผู้ใหญ่เลยโอ้ยเลือดเต็มหัวเต็มหยังขึ้นมา ม้วนนะ ท่านม้วนลงไปเครื่องกราบเครื่องอยากให้ลงกว่าอยากดึงแขนโนแลนพุ่นน่ะ เอาพวกเจ้าเป็นหยังคือเลือดเต็มหัวมันสั่นนั่น
เลือดเต็มหัวคือเลือดเต็มโตเลือดเต็มหัว
เลือดอาบเลย
เลือดอาบเลย
แม่น
ทั้งหาคนบ่ครับ
ทั้ง5คน มานี่
ผู้ชาย ทั้งหมด
เขาเจ้าละว่าหญ้าเฮาเดือดร้อนปูเฮาเดือดร้อนเอ้า
เอา วางสั่นเนาะบาด
จังหวะ มันเดือดร้อนอีหยังโอ้ยท่านลงเบิ่งเอาโลดท่านลงเบิ่งเอาโลดว่าท่าน
ครับ
บาดผู้ลงเลยสอบขึ้น เขาเจ้ามาปล่อยมนต์ดำใส่ปูกับหญ้าอยู่กินบ่ได้
อื
ให้แนวทางกับบ่ถือคู่มือนี่
ม ครับ
ว่าท่านเพิ่นว่า ฟ้าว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 ลีตนปูกับยาปูกับยาสิเบิ่นนี่จากเฮาแล้วเด้อฟ้าวเด้ออาจารย์นั่น ผมไปเอาผ้าคลุมก่อนว่าผ้าสังฆาก่อนว่าซั่นดอก
ครับผม
ว่านี่คุ้มผ้าแล้วก็เขาเจ้าย่างลงไปแล้วเก็บหัวลูกหัวเลือดเต็มมือทั้งดูมาเบิ่งห่วย
ครับ
ผีตีกันเป็นอยู่วะคือว่าอยู่
ครับ
มันเลยลงไปแล้วเห็นยานั่งโอ้นั่งกอซอแกเสียอยู่
ปู่กับย่า
มันเป็นขึ้นไว้บักข้าวแต่ว่ามีขามีมือมีตีนแล่นอ้อมต้นไม้อยู่
ไอ้ที่ว่ามาเฮ็ดนั่นน่ะ
นั่นพูดนึกว่าโตม้วนดำมันแล่นต่ำยาต่ำปูต่ำพวกผมมาท่าน
อืม
เป็นร้อยตัวอ้อมต้นไม้อยู่หัน
อ้อมต้นไม้ใหญ่ต้นนั่นน่ะ
แม่น
บุ๋ยผู้ใดมาเฮ็ดมนต์ดำเนาะบาดนี้
แต่ว่าอันนี้บ่ได้ว่าผู้ใดเด้อนี่ความฝัน
ครับ
บาดผมก็เลยไปปาทัวว่าซั่นดอกผมแม่นเลขผู้ใดมาเอาเลขเอาเบอร์ก็บ่ถือไว้สะกดยาไว้ต้นนี้ผมว่า
ครับ
มันลอยออกผมไปกว่าเจ้าวี่ออกวี่ออกวี่ออกบ่สู่บ่ออกแม่
อืม
บ่ออกว่านี่โดนจับวี่ออกวี่ออกมันโดน ผมก็เลยว่าห่วย เฮ็ดจังไดล่ะบาดนี่ ผมก็เลยนึกขึ้นได้ว่าโอ้มันมีเกาะมันมีเกาะหนึ่งมีเกาะละนี่ กรณี สวดเมตตาผีว่าซั่นผมว่า
ครับ
ผมเลยลงนั่งลงโนบมือสวดกรณี
อืม
กรณียมตากุ
ครับ
เทนะยันตังสันตังนี่ละ
ครับ
มันละค่อยลุยลุยออกไงโอ้เขาว่า
อื ม
มันละอ่อนอ่อนอ่อนลงมันละพักกันนั่งลงมือนี่ขึ้นหน่อยเผาเนี่ย
เป็นคือหน่วยบักพร้าวกลมๆแต่ว่ามีขามีมือ
มีหูมีตา
มีตาพร้อม
ปากก็มี
แล่นอ้อมเป็นร้อยแล่นอ้อมต้นไม้อยู่หั่นยุ่ยๆอยู่น่ะ
แม่นมัดยาไว้หั่น
โบ้ย
เพราะว่า มีคนมาใส่
ครับ
เขาได้ว่าเขาได้สวดเมตตาผีมันเลยคอยงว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 ยออก งวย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 ออกจากต้นไม้ไหลผุนแล่นลงมันพากันไหลลงถ้ำหมดเลย
แล่นลงทงไปพุ่นเลยบาดนี้หลังจากที่พระอาจารย์สวดแล้ว
ฮ้อนว่า สู่อาจารย์บ่ได้สู่อาจารย์บ่ได้ฮ้อนฮ้อนโอ้ยฮ้อนไหลใหม่ไหลไปอาบน้ำออก โอ้ยไปก็ลงให้หลวงหุ่นแล้วมันเว้ากันไป
อืม อืม
ลงให้หลวงไปน้ำลำน้ำเลย
ครับ
บ่ขึ้นมาว่ะญาดีใจ โอ้ยเขาเจ้าเลียดอยู่หัวกะแหงกะยุบลง
ให้ว่าผู้มาตามหาคนผู้ชายนี่ก็คือเลือดเต็มหัวมาเขาแล่นต่ำเอาต่อไป
แม่น อันนั้นบักพร้าวรุ่นน้ำมนต์ดำนั่นต่ำ
ม่วนเหนิมแล่นต่ำมาตามอาจารย์ไปซอยอยู่โดยด่วนเลย
แม่นอยู่ แม่นนั่นแม่นอยู่มัน
อื ม
ก็เลยไปอู้เหมือนมันอูดลูดอูดลูดน้ำกันลงหุ่นลงท่าม
ครับ
ลงให้หลวง บัดยาก็ได้ฝืนได้ซืนมาดีใจหลายว่า โอ้ยเย็นซุ่มเย็นซุ่มเย็นซุ่มเหมือนกันปูว่า
ครับ
ปาดหาคนครับหมูกับหมูใครเจ้ากันเลยนั่งลงกราบ เลียดที่มันตกอยู่พื้นมันก็ค่อยๆไปน้ำซุ่มนั่น
ครับ
มันก็คอยจากนู้นจากนู้นนั่งลงกราบบัดกันอยู่ซุ่มกินเย็นละ อาตมาได้ขึ้นไปขุดเด้ออาตมามาปวดหน้าผายให้แล้วพระท่าน เขาเจ้าก็เลยกราบกราบเลยสิลุก ก็เลยว่านิมนต์เมืองกระดานคนเด้อพระท่าน
นิมนต์เบิ่งกระดานซะก่อน
อยู่กกไม่ไงเห็นไหม
อืม
นิมนต์เมืองกระดานคนเด้อท่านเอ้ยพระท่าน อันพระอาจารย์นิมนต์เมืองไว้คนลุก
<laughs>
นิมนต์เมืองกระดานคนเด้อพระท่าน มานี่ก็เล่น เลี้ยวไปเบิ่งโอ้ยสองแถวแดงจึงคืงดู
สองแถวเลย
สองแถว894 394
8 9 894 394
แม่นแม่มันมาตัวเดียวกันนี่
สองแถวบ่ครับ
นี่มันเป็นสองแถว
อ๋อ
คนนิมนต์ในเบิ้งนะ
ครับ
เนี่ยมันมาแถวเดียวกันเห็นบ่94คือกันเลยยังว่า
ครับ
จนไปลืมเลยดินี่ <laughs> ลืมเลขรวมแล้วเรียบร้อย
เรียกลืมเรียกทูบแล้วมั้ครับ
นี่ล่ะดวงชีล่ะว่ามันตอนมันอยู่
อยู่ทั้งเทิงกับทั้งใต้
ถึงเรื่องตั้งใจนี่ละ
ครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมเขียนต่อกัน
นี่นะพิจารณาเบิ่ง
แต่ว่าที่อยู่กระดานนี่คือ894นี่อยู่บน
แม่น
แล้วก็394นี่สิอยู่บรรทัดล่าง
แม่น มันว่า
โอ้ เลขคือมาตัวเดียวกันคักแท้ครับ
จังหวะ
894 394
วันนี้สิย่างขึ้นมาเบิ่งแล้วสิย่างขึ้นมาจำได้สิย่างขึ้นมา มีผู้หนึ่ง หัวสีขาวๆก็จะก้มลงกราบใส่ตีนอย่าล่องไว้นี่ล่องไว้นี่เด้อท่านล่องไว้แน่07กับ57ว่าท่านเนาะ
อ่ะ ล่องไว้แน่07กับ57
เท่านั้นล่ะ เท่านั้นล่ะ
เอา สองตัว
สองตัวเท่านี้ล่ะ ตลอดกาลเลยปล่อยมีเท่านี้ล่ะงวดนี้ผมปล่อยผู้ใดมาเอาก็สั่งได้เท่านี้ล่ะ
ให้ว่าฝันได้ซ้ำนี่ล่ะ
คันได้ซ้ำนี่บ่เกินบ่ละซ้ำนี่บ่ให้หลายเกินนี้
<laughs>
ผู้ใดมักเรียกมันบ่หลายตัวมันสิเปลี่ยนตัวทั้งหน้าเท่านั้นมันบ่
ครับ ก็ฝันซ้ำนี่เนาะครับผมอาจารย์
นี่นะ
เอาไหม
นี่นะ
<laughs> เอาไหมครับผม เอานี่ครับ เดี๋ยว FC เพิ่นเบิ่ง คือ894กับ394นี่เอาเดี๋ยวเอาตั้งแต่904เลย904นี่ที่เป็นมือแรกที่เขามาตอนนั้นพระอาจารย์ยังบ่ฝัน
นี่เลย
ผม ก็เลย
หมอเนี่ยฝันจังเม็ด
ขอปู่ฤาษีจุดธูปก็ได้904
ฝันขึ้นวันศีลใหญ่เนี่ย
ครับพระอาจารย์ลืมไปแล้วตัวเลขตัวนี้
จนลืมแล้วผม
904จนลืม <laughs> วันนี้ในฝันนั่นที่ยาบอกว่านิมนต์เบิ่งกระดานก่อนเด้อ894
<laughs> ลืมแล้วโอ้
394แดงจึงครึ่งอยู่
แม่นแม่น
แล้ววันนี้อย่าลืม07กับ57ว่าติบ่ครับ
ผู้ชายผู้หนึ่งบนกลุ่มลงกราบคน
อ๋อ
รูปตีน
ครับ
คนรูปตีนมันเลยว่าอย่าลืม07กับ57เด้อขาหน่อยว่าซั่น
อย่าลืม07กับ57เด้อติ
เพิ่นวางซั่น
ครับ
โอ้เน้นคักเรื่องวันนี้เน้นสองชุดนี่นะ
มาครับ
แม่นเพราะว่ามันเข้ากันกับเลขรูปเนาะ
<laughs> เป็น ครับ เข้ากันนี่ดีกับเลขธูปนะ
เข้ากันคักเข้ากันเนี่ย
เอา จังไรกะ
จนจำได้จนลูกขึ้นเขียนไว้ยังมันขึ้นนี่
<laughs>
วันจะคักว่าคัก
สัตว์คักหลายนะติ
สัตว์คักไหลนะ
แดงครึ่งๆอยู่ติ
เพิ่นก็ว่านั่นล่ะก็จะบอกบุญญาติโยมอยู่เนาะ
ครับผม
วันที่30เมื่อฮอบาท
30 มื้อห่อบาทเอาผู้ใดบวชครับ
เนี่ยล้างรถยนต์เนี่ย
โอ้ วันที่30มีงานบวชเป็นมือห่อบาทวันที่30
มีงาน ครับเมื่อวันที่31ไปบวช
31ไปบวช
มีสองหน้า
มีสองนาค
แต่ว่าญาติโยมบ่อยากเฮ็ดบุญน้ำเนาะอยาก
ครับ
เราเลี้ยงน้ำเลี้ยงน้ำอยู่นั่นละ
ครับ
มีศรัทธาอยากถวายน้ำกัน ผู้ใดมาอยากมาน้ำก็ได้น้ำกิน
อ๋อ ตอนนี้คือน้ำกินตอนนี้กำลังจะเหมือนอีกแล้วโอ้เอาเดี๋ยวครับเขามารอบหน้าครับผม
กับของงานบวชงานอย่างเขานี่ละ
ครับ
บักเป็นผักเป็นมี ก็ ไอ้ซ่าละกันเขาบ่เฮ็ดบุญก็ได้เฮ็ดจังไดแม่นบ่ล่ะก็
ครับ
พระเขามาก็มีแต่ส่วนโยมเฮ็ดบุญนั่นเด้
ครับ
คันโยมส่วนโยมเขาไปเฮ็ดแนวอื่นบางแนวบ่ถือค้อนรถเขาบ่โหรถ พระเขามาวัดก็มีโยมมาวัดก็มีพระเพิ่นก็มีแต่ส่วนเฮ็ดบุญเท่านั้น
<laughs> ครับ
ใจอยากให้มาพอดีก็มาเบิ่งวัดว่าลามาพร้อมเนาะ
ครับ
ผู้ใดอยากโทรมาก็โทรมาได้เบอร์โทรก็คือสิมีแหล้วเนาะ
ครับผม
ก็เอาอาตมาก็มีตัวนี้ละ
ครับเอาจะว่าแนวทางนี่จังไดก็เป็นความฝันเนาะเว้าสู่ฟังเนาะ
ความฝัน
ครับให้
บ่ได้เบียดเบียนผู้ใด
ครับเห็นว่า มัก ชอบก็จัดนะครับอาจารย์เป็นเพียงแค่ความฝันบ่ได้การันตีว่ามันจะออกตัวนี้จังไดก็เป็นแค่แนวทางนะครับให้ไป เลือกเบิ่งสลากไว้เพื่อละนิดละหน่อยก็พอได้รุ่นนะครับเนาะ
ครับครับครับ
ให้ลอตเตอรี่ไว้ห้อย
โอ้
เอาคือมีหมูหน่อยบัดนี้
หมาเนี่ย
ฮะ
หมา เอา
เอาโอเคครับผมอาจารย์ครับก็สร้างกสิรบกวนอาจารย์ซัมนี่ครับขอบคุณหลายๆครับผมสาธุ
สาธุสาธุ มันเป็นหยัง